ให้มีสติทุกลมหายใจเข้าออก มีสติทุกอิริยาบถ เช่นหูได้ยินเสียงมันได้ยินอยู่แล้วตั้งสติไว้ได้ไหม ว่าคนนี้พูดโกหกหรือเปล่า น่าจะเอาตรงนี้เป็นจุดหลัก เห็นหนอ เห็นด้วยปัญญาหรือเปล่าฟังด้วยปัญญาหรือเปล่าคิดด้วยปัญญาหรือเปล่า ท่านคิดกันไม่อย่าใช้สติปัญญา คิดกันละหลวมเหลวไหล งานออกมาเสียหมด ท่านฟังไม่เป็น ฟังด้วยปัญญาได้ไหมเขามาด่าเรามีปัญญาฟัง ถ้าเรามีปัญญาฟังมีสมาธิดีมันจะไม่รับคำด่ามาไว้ในใจ มันจะปิดไว้ไม่เอาความด่าความเลวของใครมาไว้ในตัวเอง ถ้าคนไหนที่เลว ร้าย เลวร้ายกาจในตัว จะชอบไปหาเรื่อง ชอบไปหาเรื่องคนด่า ชอบไปหาต่อว่านินทาว่าร้าย ถ้าเรามีสติควบคุมจิตได้โดยเจริญสมาธิสติปัฏฐานสี่ ท่านจะไม่สนใจไอ้คำด่าชนิดนี้ ท่านจะฟังเป็นด้วยปัญญาอ๋อ ไอ้คนนี้มาด่าเรามาว่าเราใส่ร้ายป้ายสีเรา สติเราก็จะบอกว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ มันจะเหลือวิสัย เพราะพิมเสนนั่นมันแพงกว่าเกลือ เราเนี่ยเป็นสาวราคาต้องสองล้านเขามาขอ เสือกออกไปทะเลาะเขากลางตลาด ราคาตกเหลือสลึงเฟืองไม่มีใครซื้อต่อไป ชั้นใดก็ฉะนั้นคนดีมีปัญญาจะอยู่ด้วยความสงบ อยู่ด้วยสมาธิ เป็นร่มใหญ่ ภายในย่อมร่มเย็นเป็นสุขจะไม่ออกไปทะเลาะวิวาทกับท่านผู้ใด นี่เนี่ยฟังเป็นต้องฟังอย่างนี้ ฟังด้วยปัญญา เห็นด้วยปัญญาเห็นสาวหรือหนุ่มมา รูปร่างดีหรือชั่วประการใดต้องสืบเสาะเจาะให้ลึกเห็นหนอ ศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นศีรษะเหมือนท่านยืนหนอห้าครั้งทำให้มันได้ ถ้าท่านทำไม่ได้เสียใจด้วย ถ้าท่านทำได้แล้วท่านจะรู้เลยเนี่ยคนนี้นิสัยเป็นอย่างไร เราคบค้าสมาคมได้ไหมคบได้แต่ค้าด้วยไม่ได้ เป็นคนเลวค้าด้วยต้องโกงเราแน่คบไปเถอะแต่อย่าค้า อย่าอย่าอย่าเอาหน้าเอาตาแบบนั้น ชีวิตนี้จึงมีค่าเวลาถึงจะมีประโยชน์ได้